สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลและชาวจักรยานวันนี้ ผมก็มางานเลี้ยงรุ่นนะครับคนรุ่น 22 นะครับ ที่สวนอาหาร ลานข้าวนะครับ ทางไปที่ก่อนจะถึง ศาลา ครับ บรรยากาศภายในนะครับผม บรรยากาศใช้ได้ครับดีมาก โอเคเดี๋ยวต้องไปหาเพื่อนก่อนไม่รู้เขาอยู่ไหน ไปหาก่อนโอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ งานเลี้ยงรุ่นนะครับ รุ่นคอนอรุ่น 22เลยครับผมนี่เพื่อนๆครับ สวยหล่อกันทุกคนเลย นี่เราอยู่ที่ไหนจ๊ะน้อง ลานข้าวอาหารเป็นไงบ้างที่นี่ <laughs> ครับผมนี่มีคนสวยกวักเรียกเลย
อย่าให้คนกล้องเสื้อเขียว
เอาเสื้อเขียวอะไรใครอ่ะ
คือต้องหาเราก่อนไงเราต้องการพึ่งลือ
Kittipott ครับผมหมันหมัด
หมานหมัด
ชื่อเล่นสเตฟานนะ
เขียนไม่ถูกอ่ะตัวเองเขียนอ่ะ
กิตติพจน์ครับผม Kittipott ลือก็ได้ครับ
สเตฟาน ลือมันลือ
วันนี้อยู่กับทีมสาวๆนะครับสาวโสด เมื่อ ทำเนียนเลยยังมีการทวงอีก
กำลังเนียน
นี่ครับผมเป็นหลักฐานเลยให้ตังค์แล้วให้ตังค์แล้ว
ลือให้แล้วนะคะ
ให้ลังให้แล้วให้แล้ว เรียบร้อยใช่ไหมครับผม สนุกได้ใช่ไหมครับ
จ้า
โอเคครับ
จ่ายตังค์แล้วสนุกได้เลย
โอเคครับ บรรยากาศดีมากครับที่นี่แนะนำเลยนะครับ ทุกคนที่จะมีงานเลี้ยงอะไรหรือว่า
เดือนหน้าหนึ่งจะแต่งงานที่นี่แหละ
ฮะ
ไม่ได้ดิ
แต่งกับผมครับแต่งกับผม
อ๋อแต่งกับอ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นเมื่อกี้ บรรยากาศดีครับที่นี่มีกระต่ายด้วย บรรยากาศดีครับช่วงนี้ วันนี้ เป็นโทนสีฟ้านะครับ ของชุดของเราเป็นโทนสีฟ้าเสื้อรุ่น อันนั้นบอไหมครับใช่คนสวยผมจำได้อยู่
ไอ้นี่ลีค่ะลี
ฮะ โอ้นี่เห็นตลอดเลยในไลน์ผมนี่ เปิดมาดีเห็นตลอดเลย คนนี้คนนี้คนนี้นี่ตลอดเลยในไลน์
ขาประจำ
ครับ บรรยากาศครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆกำลังจะมาครับประมาณวันนี้น่าจะประมาณ120คนนะครับ มากันเยอะมากครับเพื่อนเนี่ยเหนียวแน่นครับ
ที่ได้มาก่อน
โปรโมทให้ร้านก็หน่อยโปรโมทให้ร้านเผื่อได้กินฟรี
เนี่ยได้แล้ว
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผม
เมาดอกอันชัน
ไปหาที่จุติก่อนไปหาที่จุติก่อน
เมาดอกอัญชันอยู่
อันนี้เครื่องดื่มอะไรครับ
เวลคัมดอก อัญชัน
Welcome drink มีแอลกอฮอล์ไหมครับ
บอ
ไม่มีนะครับไม่กินครับไม่กิน
มีแต่ดอกค่ะ อันนี้
อันนี้ครับอะไรครับ
มีแต่ดอก เอาเลยเพื่อน
ของแท้นี่
แท้
ใช้ได้นี่ของนี่
เลยแหละ
โอเคครับ อันนี้มาเจอประธานก่อน อันนี้เป็นไงบ้างครับ
เปิดละไหม
เปิดแล้ว
เปิดกล้องไหม
มาแล้วประธานเป็นไงครับ
ครับ
ปีนี้ปีหน้านี่ออกเลยใช่ไหม
ปีหน้าเอาครับ
คนโนรอเสียบ
เอาปีหน้าให้คลองสีเป็นเจ้าภาพครับ
ฮะห้องสี่
ครับผม
ห้องสี่มากี่คนเองนี่3 คนเองห้องสี่ ห้องสี่ไม่มีแล้ว
ยังมีอีก
โอเคครับเดี๋ยวผม ขอหาอะไรเครื่องดื่มเย็นๆกินหน่อยน้อง ชงไหมพี่สักแก้วสิ
เอาเลยค่ะเหล้าโซดา
โซดาน้ำ
ได้ค่ะ
จัดไป
เอาเหล้าไหม
ถ้ามีเบียร์ก็ดีนะ
เหล้าไม่ต้องให้นะน้อง
มีเบียร์ไหม
ยังเบียร์นู้นเจ๋
เอาเบียร์ดีกว่าพี่
เราเบียร์เขาปีเหล้ากินเบียร์กันเหล้า
พอหัวมาแล้วแก้วเบียร์ อันนั้นหม้อแม่นาคไหม
อ่ะ
หม้อแม่นาคไหม
นี่พอปีเหล้ากินเบียร์เลย
อ๋อเห็นไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วล่ะเดี๋ยว อันนี้โยงไหมนี่มาจากปีเลยปีที่แล้วก็มา
นี่อยู่ ของผมไหมนี่
กองเดียวกัน
เห็นมาทุกปีเลย
ค่ะเปลี่ยนเป็นเบียร์ใช่ไหมคะ
เปลี่ยนเป็นเบียร์น้อง
รอสักครู่นะคะ
ทำไมครับผม
รอแก้วเบียร์ก่อน
อ๋อมีแก้วโอ้ลง
แก้วเบียร์ค่ะ
ครับผมแนะนำเลยครับผมที่ร้านข้าวนะครับเขามีแก้วแยกนะครับเป็นแก้วเบียร์และแก้วเหล้านะครับ
ใช่ค่ะ
ร้านไหนบ้างมาส่งน้ำได้ไหมติดต่อ
มีคนมาส่งน้ำยัง
ไม่รู้เรื่องไหม กูไม่รู้เรื่อง
ไม่พี่จะมา
เดี๋ยวในรถทิพย์อยู่ในรถทิพย์
เจ้าของนี่เจ้า
ไม่ทิพย์อันนี้
อ๋อไม่ทิพย์
ผัก
ต้องนางรุ่นทีนี้กูเอาหนึ่งเอามึงทิพย์รถทิพย์มาจากเลยทิพย์
ไม่ผักนี่เพิ่งเลิกงานเพิ่งเลิกงานเพิ่งเลิกงาน
แล้ววันล้วนไปเจอตำลังเลย
โปรโมทร้านโปรโมทร้าน แนะนำ
พี่มาจาก
ผมนี่ยโสธร
ไม่คณะจากคณะ
อ๋อแนวนี้คณะ ศิษย์เก่า ควนกะหลงวิทยาคมนิคมวัฒนารุ่น22หน้าตาดีทั้งหมดเลยรุ่นนี้ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเหลือรอดอยู่
รุ่น22ประมาณกี่ปี
กี่ปี <laughs> กี่ปีว่าเรารุ่น22กี่ปีล่ะ ผมนี่35
แก่แล้วหรือแก่แล้ว
หน้าตายังเด็กอยู่ แนะนำครับแนะนำโปรโมทร้านตัวเองหน่อย
นี่ค่ะเบียร์
อันนี้ครับเป็นแก้วเบียร์ที่นี่ครับผม
มากับที่มา
แก้วเบียร์นี่เบียร์
กับตามา
เดี๋ยวผมชิมก่อน โอ้เสียวฟันเลยทีเดียว
22ประมาณ22 23
โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแบตหมด
เดี๋ยวเรานะ
แกลงน้ำได้นะนะเรานะ
ครับผม
มานี่โทษแกลงน้ำได้เลย
โอ้ยเราแกไล่ลา
เหลือป้ายนะมาตัวเดียว
คือแกทิ้งแม่ใหญ่เราแกลงน้ำ
แจกหมดแจกหมดเลย
เล่นกันกับไอ้นาในเมสเซนเจอร์เลยวันก่อนไอ้นาว่ามาไกลก็
ครับผมตอนนี้ก็ รอสมาชิกกันอยู่นะครับผมตอนนี้ รอสมาชิกที่แบบกำลังไม่มาอยู่ไกลกันขับรถกันอยู่
ตัวไม่ได้ตีเลยเหรอ
ปีที่แล้วเราจัดที่ไหนครับท่านประธาน
อ่า
บอกหน่อยครับแล้ว
อะไรวะ
เท้าความปีที่แล้วครับ
เตาถ่านเตาถ่าน
เตาถ่านอีสานใต้ครับ
เตาถ่านอีสานใต้ตอนนั้นเล่นโดนไปเท่าไหร่ครับ
อ่า
13K คืนนั้นผมจำได้
ครับ
13,000
13,000
ผมอยู่ในนั้นประมาณสัก 2,000 ได้ผมว่าผมกินคนเดียว
เลยเตะป้าลบบานนั่นกี่ปัน
อย่าบอกเขาอย่าบอกเขาอย่าบอกเขา
ลบบานอาเก
อย่าบอกเขา วันนั้นนะครับ
เตะกิน เตะกินนั่นดอกพันเนี่ยวะ
วันนั้นไปต่อที่ไหนครับ
วันนั้นไม่ต่อที่ไหนเลยครับแต่ว่า
เตะใส่ป้าลบบานนั่นจ้ามพัน
ตอนกลับนี่หลังจากเลิกงานผมไปทำช่วงล่างหลังใหม่เลยเพราะว่าลุกเบียร์กลับอย่างเดียวเลยคืนนั้น <laughs> ทีนี้เราก็อยู่ที่ลานข้าวครับเปลี่ยนสถานที่เพราะว่าปีที่แล้วนี่ต่อยเจ้าของร้าน
ปีหน้าไปไหนเนี่ย
มีเรื่องเจ้าของร้านเลยก็เลยไม่ไปเลย
ปีหน้าเดี๋ยว
ทีนี้ไม่รู้จะมีเรื่องเจ้าของร้านที่นี่ไหม
เปลี่ยนในองค์ที่จัดบัง
ปีหน้าไปไหน ปีหน้าไปไหนกับองเต้กับ
ปีนี้
อันนี้เป็นความคิดนะปีหน้าไปไหนนะครับ
ปีหน้าไปไหนกับ
ผมที่คนนี้ด้วย
เออนี่องค์ที่
ถ้าให้ผมจัดในปีหน้านี่ มันต้องเป็นบำเพ็ญประโยชน์และบำเพ็ญประโยชน์
ทำสุวรรณโนไหม
เพราะว่า
ทำสุมโน
ลงน้ำผมตอนนี้ ไม่มีเบียร์ตาซีไหมตาซีตาซีไหม
เก็บหญ้าเลย
ไปเดินจงกรมว่าเกียร์
ไปเอาต้องที่กามาเลยไปนะ
แต่ว่าปีหน้านี้
จับบุญตักลังเลย
ปีหน้าก่อยกินกันปีนี้เอาให้รอดก่อนไม่อะไรไม่เปล่า
ปีนี้รอดแล้ว
ไปเซ็ตก่อนนะ
เออ
อันนี้นะครับสายดีดนะครับสายดีดสายดีดสายย่อสายย่อสายย่อ ตอนนี้บรรยากาศนะครับ ลักษณะเหมือนฝนจะมีการฝนตกด้วยนะครับโปรยๆ ดูเด็กในร้านนะครับหน้าตาดีมาก
จัดมาปีเปลี่ยน
ไรเวียงแล้ว ไรเวียงไปแล้ว
1,000
ปั่นไปดิบ
เดี๋ยวผมทำวิดีโอก่อน ให้ใจคนอย่างเธอ โอ้ยพอดีสักฮะโอ้ครับ
ไปเลยเด้โน้ตโน้ตโน้ตไปโน้ต
อันนั้นป่าหญ้าเลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆโซเชียลและชาวจักรยานครับผมตอนนี้ก็ อยู่ในงานเลี้ยงนะครับผม งานเลี้ยงแบบว่า เขาเรียกว่าเลี้ยงอะไรนะครับเลี้ยงรุ่นคอนอรุ่น22หรือว่า กวนการหลวงวิทยาคมนิคมวัฒนา เฮ้เฮ้ ครับผม
ตัดหญ้า
รอครับผมขอรอหนึ่งวันครับอันนี้เพื่อนๆครับผมเพื่อนๆเริ่มมาเยอะแล้วครับทยอยเข้ามานะครับผม ครับผม อันนี้ก็คนก็เริ่มทยอยเข้ามาเยอะแยะนะครับ มีปัญหาครับผมช่วงนี้ กล้องผมไม่สปริงเข้าไป ครับผมอันนี้ครับ
มึงสั่นแบบที่เบอร์
ฮะ
มึงสั่นแบบที่เบอร์เพื่อนยัง
ผมตัดต่อเลยอันนี้ครับผมถ่ายวิดีโอครับทำ ไอเขาเรียกวิดีโอเดี๋ยวจะตัดต่อลง YouTube ครับ
รู้ตัวเหรอครับ
ครับผม ครับโทษครับ ใช่ครับผมทำผม บรรยากาศเริ่มมาเรื่อยๆครับตรงนี้ความสนุกสนาน ความสนุกเริ่มนานเริ่มมาเรื่อยๆครับผม อันนี้ครับผม ครับผมนี่กลุ่มสาวๆของเรานะครับผม
นะเมื่อกี้ตามว่าคนอย่างเดียว
กลุ่มสาวๆของเราครับผม
อ๋อก็เล่นคนว่ามึง
ลักษณะจะเอานี้ครับนี่ เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นมานะครับผม โอเคครับ
เอาแล้วมันไม่ได้ยำด้วยเดียว
นี่ครับ หมวดกล้วยครับหมวดกล้วยกันมากับลูกๆครับหมวดกล้วยครับโอเคครับผมเมียไม่มาเลยครับ
เมียไม่มาครับเมียไม่ลูกไม่สบายครับ
โอเคครับมีลูกพาลูกมาด้วย กันไว้ก่อนกันจะไปไหน ลักษณะมันจะวางยาไหม นี่ครับผมบรรยากาศครับบรรยากาศ ไม่ได้เจอกันนานครับ อันนี้ปีสองนะครับปีแรกไม่ไป ปีแรกได้ไหมครับปีแรกไม่เห็นหน้านี่
อย่ามันเรียก
ปีสองนี่ต้อง1,000
เราไม่ได้ไปจริงตั้งใจไปอย่าเสียเรื่องว่าโมนี่
อันนี้ ผมเล่นไม่เจอเลยครับเป็นสามีของเพื่อนผมเองครับคนขับรถ อันนี้หลายท่านคิดว่าแล้วทำไมเขายังเด็กอยู่จริงเขาไม่ใช่เด็กครับแต่ว่าเขาเท่าทารก
ตั้งแต่เล็กน้อยเลยครับผมเปิดตามี
มีแอบเจาะหูด้วยครับเจาะหู
จอหน้าเลี้ยว
อันนี้ครับ คิดถึงเรื่องสินเชื่อนะครับคิดถึงเขาเลยนะครับผมวันนี้ธนาคารปล่อยสินเชื่อโอเคครับ